สวิง
หักเรียบร้อย
ไปไปอยู่ไปอยู่
จังกี้จังเออโอ้โหจัดจัด
สวิงสวิง
จัด
อย่าไปอย่าไปเอาไปเสียบเอาไปเสียบ
โอ้ยโอ้ย
เดียวเอาอยู่สวิงเลย
โอ้ย เฮ้ย
เดียว
เอาเลยเอา
อยู่อ่ะ
อยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะหยิบช็อตแล้ว
อยู่
สิบสองเส้นนี่เอาอยู่วะ
ดูกันครับดูกันห้าสิบเซนครับผม
เส้นเอาอยู่วะ
เล็กไม่ปลาเล็กไม่ปลา
โอ้โห เทพจริงขึ้นเลยมากเทพมาก
โอ้โหเทพเทพมากเทพมาก
เอาอยู่วะ
ยังไม่มีใครทำได้นะแบบเนี้ย
ซื้อบ้านเลย
ไม่มีหรอก
โอ้โหโอ้โห
เอออ่า
ยิงขึ้นมา
อย่าปล่อย
โอ้โห
อย่าปล่อยเทพนะอย่าปล่อยเทพนะอย่าปล่อยเทพนะ
ดูคันครับผม แม่งโคตรคันอ่ะโคตรคันอ่ะดูคันดิโอ้โห
นี่มันผิดองศาไปเฉยๆนะเนี่ย
ใช่
หักเป๊ก
เมื่อเมื่อกี้ผิดองศาครับ
อย่าปล่อยเทพอย่าปล่อยเทพ
สายใหญ่อยู่ครับพี่ ดึงได้เลย
โอ้ไม่ใช่ตัวน้อยนั่นน่ะ
ตัวใหญ่เนาะไปจ้างไปจ้างตามดูลุงกันไปลุงกัน
เอ้ยโอ้โห
ดูคันหน่อย
สุดยอดเลยอะ
โชว์คันหน่อยค่ะ โชว์คันหน่อยค่ะ
โอ้โห
เอาอยู่
โคตรโหดอ่ะโคตรโหดโคตรโหดเลย
ดูดิ
โอ้โหคำสาป
ใครทำวะ
ไม่รู้เด้อกูไม่ได้อังกฤษ